สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะนำเทคนิควิธีการเลี้ยงวัวนะคะเลี้ยงยังไงให้ได้ลูกปีละหนึ่งตัวนะคะแล้วก็เริ่มเลี้ยงจากสี่ตัวใช้ระยะเวลากี่ปีถึงได้มีวัวฝูงใหญ่ๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเล่าแล้วก็พูดถึงวิธีการเล่าถึงวิธีการในการเลี้ยงวัวให้ได้ปีละหนึ่งตัวแล้วก็ให้ได้ฝูงใหญ่แบบนี้ใช้เวลากี่ปีมีเทคนิควิธีการยังไงเดี๋ยวไปรับชมเลยนะคะสวัสดีค่ะพบกับช่องวัวบ้านๆเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการนำเทคนิควิธีการเลี้ยงวัวนะคะเริ่มจากวัวไทยพื้นเมืองนะคะสี่ตัวนะคะพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลาหกปีจนมีวัวในคอก ประมาณห้าสิบกว่าตัวนะคะประมาณห้าสิบกว่าตัวถ้านับรวมกันจนถึงระยะเวลาตอนนี้นะคะแต่เนื่องจากเราก็มีการแบ่งออกไปบ้างนะคะก็เหลือณตอนนี้ที่คอก อยู่ที่สามสิบหกตัวนะคะตอนนี้เหลืออยู่ที่สามสิบหกตัวนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการเทคนิควิธีการในการ เลี้ยงวัวนะคะจากไทยพื้นเมืองสี่ตัวนะคะพัฒนามาเป็นลูกผสมลูกพันธุ์ผสมจน ได้เป็นวัวฝูงใหญ่ๆจนเกือบประมาณเกือบห้าสิบตัวประมาณนี้นะคะ เลี้ยงยังไงให้ได้ลูกปีละหนึ่งตัวจากวัวพันธุ์พื้นเมืองนะคะข้อดีของพันธุ์พื้นเมืองนะคะท่านผู้ชมเขาเป็นสัตว์เร็วเนาะ จากประสบการณ์ที่คอกนะคะเขาคลอดลูกสมมุติว่าคลอดลูกเดือนนี้นะคะสมมุติว่าคลอดเลือกอ่าคลอดลูกเดือนนี้นะคะ วัวไทยบ้านเนี่ยวัวไทยพื้นเมืองเนี่ย ให้ลูกก็คือคลอดลูกได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเขาก็เป็นสัตว์แล้วนะคะเขาก็เป็นสัตว์แล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของจะผสม จะผสมพันธุ์เลยไหมอ่าผสมพันธุ์ให้กับวัวเลยไหม นะคะดังนั้นเราการที่จะผสมพันธุ์เลยไหมก็ต้องดูความพร้อมของวัวด้วยของแม่พันธุ์ด้วยนะคะว่าแม่พันธุ์มีความพร้อมในเรื่องของอ่า ความสมบูรณ์ของร่างกายหรือเปล่านะคะถ้ามีความพร้อมนะคะเราก็ทำการผสมเทียมให้กับวัวได้เลยดังนั้นวัวก็จะ อ่าพอผสมเทียมนะคะพอผสมเทียมถ้าผ่านวัวก็จะตั้งท้องอ่าแล้วก็นับไปอีก เก้าเดือนอ่าไม่ใช่เก้าอ่าแปดเก้าเดือนนะคะเก้าเดือนเนาะ วัวก็จะให้ลูกออกมาอ่าเราก็จะที่คอกเราก็จะทำประมาณนี้นะคะโดยส่วนโดยส่วนตัวในคอกนะคะก็ ไม่เกินสามเดือนค่ะวัวก็เป็นสัตว์เราก็ทำการผสมเขาก็จะได้ลูกต่อเนื่องกันเป็นประจำแบบนี้เลยนะคะก็ทำให้ วัวที่คอกนะคะเพิ่มขึ้นอ่าเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะโดยตอนนี้ นะคะสามสิบหกตัวในคอกตอนนี้นะคะสามสิบหกตัวในคอกตอนนี้มี แม่พันธุ์น่าจะอยู่ที่ประมาณอ่าถ้าตอนนี้ที่ที่ให้ลูกได้นะคะที่ที่มีลูกได้อ่ามีหนึ่ง สองสามสี่ อ่าห้าตัวที่เดินไปหกอ่าตัวที่ยืนอยู่นะคะเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่าแม่พันธุ์ตอนนี้อยู่ที่สิบห้าตัวที่ที่พร้อมก็คือที่ให้ลูกที่สามารถให้ลูกได้นะคะที่สามารถตั้งท้องได้เลยตอนนี้ที่ตั้งท้องก็ น่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัวนะคะที่ตั้งท้องนะคะก็ในต้นปีหน้าถึงกลางๆปีหน้าก็จะคลอดกันเกือบทั้งหมดทุกตัวนะคะดังนั้นวัวก็จะเพิ่มปริมาณต่อปีก็คือปีละสิบกว่าตัวนะคะท่านผู้ชมดังนั้นวิธีการเลี้ยงของเราเราต้องดูแลแม่พันธุ์ให้ ให้สมบูรณ์นะคะให้สมบูรณ์ ให้สมบูรณ์อาหารการกินนะคะเรื่องของการให้หญ้าให้น้ำนะคะเนี่ยค่ะบริบทของการ การเลี้ยงของเราก็แบบพื้นบ้านเลยค่ะท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษ อ่าเหมือนในฟาร์มใหญ่ๆเขาเลยนะคะไม่ได้มีอะไรพิเศษแค่เรามีพื้นที่ให้เขาเดินมีพื้นที่ให้เขานอนนะคะมีพื้นที่ให้เขานอนมีพื้นที่ให้เขากินแค่นี้ค่ะกินอิ่มนอนหลับสบายก็เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นตามคลิปนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของการสุขภาพวัวภายในจากภายในภายนอกที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปที่มันผ่านมาเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้วัวเราสุขภาพดีแล้วก็ ถ้าวัวสุขภาพดีมันก็ส่งผลถึงการขยายการขยายพันธุ์นะคะการขยายพันธุ์ของเขาความสมบูรณ์ของเขานะคะมันก็จะทำให้การขยายการ เพิ่มอัตราการขยายพันธุ์ของเราในฟาร์มของเราในคอกของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้น การที่จะเพิ่มวัวให้ได้ปีละหนึ่งตัว ไม่ใช่เรื่องยากนะคะถ้าท่านผู้ชมใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่หลายๆท่านอาจจะมองว่าบางตัวแบบคลอดลูกเป็นปีแล้วยังไม่ได้ยังไม่เป็นสัตว์เลยอันนี้เราก็ต้องดูดูด้วยว่าวัวเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ มดลูกมีปัญหาไหมนะคะอันนี้ก็ต้องเรียกสัตวแพทย์มาดูนะคะเราไม่มีความชำนาญเราก็ต้องเรียกสัตวแพทย์มา มาตรวจให้นะคะว่ามดลูกเขามีปัญหาอะไรไหมอ่าภายในเขามีปัญหาอะไรไหมเราก็ต้องตรวจถึงขนาดนั้นนะคะไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเสียเวลาในการเลี้ยงไปอย่างนั้นแล้วก็เลี้ยงไปโดยที่ไม่สามารถตั้งท้องได้นะคะก็จะเสียเวลาทิ้งไปนะคะที่คอกเราก็จะไม่ได้ปล่อยปละละเลยแบบนั้นถ้า วัวตัวไหนมีปัญหาอย่างเช่นว่าคลอดลูก สามสี่ เดือนแล้วยังไม่เป็นสัตว์นะคะยังไม่เป็นสัตว์เราก็ อ่าหนึ่งแหละเราต้องดูแลเบื้องต้นของเราก่อนก็คือกรอกยาก่อนนะคะกรอกยาเพราะว่าบางตัวเขาคลอดแล้วนะคะเรื่องของมดลูกเขายังไม่สมบูรณ์อ่าสุขภาพจากภายในของเขาไม่สมบูรณ์เราก็ เราก็กรอกยานะคะ กรอกยาก็เหมือนในคลิปที่ผ่านมาเลยก็ให้ยาพารามนะคะยาให้ยาควายตาพารามเนาะ ก็กรอกเขานะคะ บางตัวก็ฟื้นตัวกลับมาก็กลับมาเป็นสัตว์เร็วขึ้นนะคะ แต่บางตัวกรอกไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องเรียกสัตวแพทย์มาดูนะคะ มาอาอาจจะมาฉีดยากระตุ้น หรือ อ่ามาดู มาล้วงดูว่ามดลูกมีปัญหาหรือเปล่านะคะ แต่ที่คอกตอนนี้นะคะ ก็ผสมติดทุกตัวแล้วนะคะ ผสมติดทุกตัวแล้วณตอนนี้นะคะสิบห้าอ่าสิบสี่ สิบห้าแม่นะคะ ก็ติดหมดแล้วก็รอนะคะ รอคลอดนะคะ ทีนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น สิบกว่าตัวเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ การขยายพันธุ์วัวนะคะ มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเลี้ยงวัวนะคะทำให้คนเลี้ยงวัวจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการเราจะมีเทคนิควิธีการดูแลเลี้ยงวัวยังไงนะคะ จากวัวไทยบ้านของเราก็เป็นวัวลูกผสมที่สวยงามขึ้นมาในระดับหนึ่งได้เหมือนกันนะคะทำให้ พ่อให้ได้แม่พันธุ์ทำให้ได้แม่พันธุ์ที่สวยได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปหาแม่พันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลี้ยง ก็ได้นะคะ เราก็ทำการผสมพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ของเราไปเรื่อยๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คือเทคนิควิธีการที่เราที่เราดูแลที่เราเลี้ยงเลี้ยงยังไงให้ได้ จากสี่ตัวนะคะวัวไทยบ้านสี่ตัว แล้วพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาใช้ระยะเวลาหกปีกว่าๆนะคะหกปีกว่าๆอ่าหกปีกว่าๆถ้านับตั้งแต่เริ่มแรกที่เลี้ยงมานะคะจากจากเริ่มแรกสี่ตัวจนถึงณตอนนี้หกปีกว่าๆนะคะ ก็น่าจะประมาณห้าสิบกว่าตัวค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็แบ่งออกไปบ้างนะคะ เราแบ่งออกไปบ้างก็จะเหลือณตอนนี้เลยสิบหกตัวอ่ะสามสิบหกตัวนะคะสามสิบหกตัวตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ อันนี้ก็นำเทคนิควิธีการง่ายๆเลยค่ะ โดยเฉพาะข้อดีของวัวพันธุ์พื้นบ้านนะคะ จากที่หลายๆท่านเคยเลี้ยง จากที่หลายๆท่านเคยเลี้ยงเคยได้ยินมานะคะ เขาบอกว่าวัวพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย คืออัตราในการเป็นสัตว์เร็วเนี่ย มีสูงมากนะคะ ก็สังเกตได้ว่าก็ใช่จริงๆนะคะ จากที่ประสบการณ์ที่พบเจอมาอย่างคลอดลูกเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมก็เป็นสัตว์แล้วนะคะ บางท่านเขาก็ผสมเลย แต่ที่ข้อก็จะไม่ค่อยได้ผสมเลยนะคะ ก็สงสารวัวก็ให้เขาพัก ให้มดลูกเขาได้พักบ้างนะคะ ก็จะทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ถึงสี่เดือนอย่างนี้ก็มีนะคะ เราถึงทำการผสมนะคะ เราถึงทำการผสมเนาะ ดังนั้นก็ต้องดูทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมความสมบูรณ์ของร่างกายของแม่พันธุ์เราด้วยนะคะ แล้วถามว่าการผสมพันธุ์การผสมเทียมมันมีปัญหาและอุปสรรคไหมนะคะมีแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะจะมาพูดถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นในการเลือกใช้การผสมพันธุ์วัวโดยการผสมเทียมนะคะว่ามันมีปัญหาและอุปสรรคยังไงนะคะเดี๋ยวรอเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ เลี้ยงวัวยังไงเลี้ยงวัวจากสี่ตัวใช้ระยะเวลาหกปีได้วัวเกือบห้าสิบกว่าตัวอ่าได้วัวห้าสิบกว่าตัวทำยังไงคลิปนี้ก็นำมาบอกท่านผู้ชมแล้วนะคะสำหรับคลิปหน้า อ่าเป็นการ เล่าถึงปัญหาและก็อุปสรรคในการผสมวัวจากการผสมเทียมว่ามีปัญหาและอุปสรรคยังไงเดี๋ยวรอชมในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ